ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อ topic วันนี้ฝากเงิน สามหมื่น บาทกับแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ หนึ่งร้อยห้าสิบ วันให้อัตราดอกเบี้ยแบบ step up สูงสุดที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากธนาคารออมสินนะครับใครที่ได้รับสิทธิ์ภายในงานแล้วยังไม่ได้ฝากก็ลองมาดูกันว่าคุณจะฝากจำนวนเงินประมาณเท่าไหร่แล้วก็ดอกเบี้ยที่คาดว่าจะได้รับมันประมาณกี่บาทนะครับก็เดี๋ยวลองไปดูกันฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย แคมเปญบัญชีเงินฝากแบบ Step Up นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ วันให้อัตราดอกเบี้ย Step Up สูงสุดที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยวันที่ หนึ่งถึงเจ็ดสิบสี่ นะครับให้อัตราดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ วันที่ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับให้อัตราดอกเบี้ย สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ และวันที่ สี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสองถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับให้อัตราดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราดอกเบี้ยนะครับเฉลี่ย สองจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีหรือเทียบเท่านะครับเงินฝากประจำ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี รายละเอียดนะครับต้องไปจองคิวนะครับไปจองคิวณลานพระศรีสวัสดิ์โดยวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองห้าหกแปดนะครับมีหนึ่งร้อยห้าสิบสิทธิ์นะครับหรือหนึ่งร้อยห้าสิบคิว เวลาลงทะเบียน สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาส่วนวันที่สอง สอง สาม พฤษภาคมสองห้าหกแปดนะครับจำนวนวันละหนึ่งร้อยห้าสิบสิทธิ์จองณณหน้าฮสามนะครับที่ศูนย์แห่งศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับหลัง เจ็ดนาฬิกานะครับก็สามารถที่จะ ไปจองคิวได้แล้วก็หนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์ตลอดทั้งงานนะครับเปิดบัญชีภายในงานรับกระปุกออมสินนะครับ gsb Love Earth ไปเลยกันฟรีๆนะครับเพราะนั้นใครสนใจนะครับไปในงาน ก็สามารถที่จะเข้าไปร่วมงานได้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ในงานวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงการคลังครบรอบหนึ่งร้อยห้าสิบปีนั่นเองนะครับเพราะนั้นไปดูแคมเปญเด็ดๆแคมเปญมากมายภายในงานได้เลยนะครับเดี๋ยวเราคงเอามาคุยกันเรื่อยๆนั่นแหละว่ามีแคมเปญไหนบ้างนะครับที่น่าสนใจนะ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษหนึ่งร้อยห้าสิบวันนะครับเงินต้น สามหมื่น บาทมันมีทั้งหมดสาม step ด้วยกันนะครับแต่ละ step ดอกเบี้ยไม่เท่ากันนะวันที่หนึ่งถึงเจ็ดสิบสี่นะครับดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จำนวนวันเจ็ดสิบสี่วันดอกเบี้ยรับหกสิบบาทแปดสิบสองสตางค์ วัน step ที่สอง เจ็ดสิบวันที่เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับหรือหกสิบเจ็ดวันดอกเบี้ย สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยรับหนึ่งร้อยสี่สิบสามบาทสิบแปดสตางค์แล้วก็ step สุดท้ายนะครับเก้าวันสุดท้ายวันที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ดอกเบี้ยอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยที่รับหนึ่งร้อยสิบบาทเก้าสิบหกสตางค์รวมอัตราดอกเบี้ยสามร้อยสิบสี่บาทเก้าสิบหกสตางค์ อัตราดอกเบี้ยไม่ต้องถูกหักภาษีจ่ายรับอัตราดอกเบี้ยไปเต็มๆเลยเงินต้น สามหมื่น บาทดอกเบี้ยสามร้อยสิบสี่บาทเก้าสิบหกสตางค์เป็น สามหมื่นสามร้อยสิบสี่บาทเก้าสิบหกสตางค์รับไปเลยนะครับ ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเราจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆมาฝากกันในทุกๆวันนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดกับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมาก สอง นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุกสามปีหรือปรับ สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปีหรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง
ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHA-นายหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน Channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ